สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง สร้างศรัทธาไปดี วิบากกรรมมีอยู่ถ้าทำดีก็ต้องไปสว่างทางใจเดียวนั้น และวันหนึ่งต้องมีเรื่องดีตกมาถึงตัวตามมาแต่ถ้าทำชั่วก็ต้องได้มืดทางใจเดียวนั้น และวันหนึ่งก็ต้องมีเรื่องชั่วมากระทบตนแน่นอน ถึงแม้จะเริ่มระแคะระคายรู้เห็นแบบลูบๆคลำๆกระทั่งศรัทธาที่จะเดินหน้าทำดี มีแก่ใจงดความชั่วบ้างแล้ว แต่หากไม่รู้ทางสบายใจ ก็จะไม่ได้ชื่อว่ารู้ทางไปดีกับเขาเลย การไปดีหมายถึงการตายอย่างสบายใจ ใครจะรู้อะไรมากมายพิสดารปานไหน ถ้าใกล้ตายยังอยากอยู่ต่อ ยังตั้งหน้าตั้งตาส่งเสียงร้องว่าชีวิตของเราชีวิตของเรา มองไม่เห็นความจริงว่าอะไรอะไรไม่เที่ยง อันนี้แปลว่ายังสบายใจไม่ได้ยังไปดีไม่ถูกขณะแห่งความตายเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่เกิดขึ้นครั้งเดียวในชีวิต ตั้งแต่เกิดมาจนเฒ่า ไม่เคยพบประสบการณ์กายดับจิตดับกันเลย จึงไม่น่าแปลกใจอะไร ที่เกือบร้อยทั้งร้อยเกือบล้านทั้งล้านไม่เห็นความสำคัญไม่นึกอยากตระเตรียม ไม่แม้กระทั่งอยากให้ใครพูดถึงขณะแห่งความตายกันโดยตัดสินจากที่รู้สึกไม่ดีและโจทย์ที่ว่าจะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมา ข้อเท็จจริงก็คือถ้ามองว่าวันหนึ่งไม่มีทางรอดพ้นจากความตายไปได้การเตรียมใจเป็นเรื่องสำคัญมากถึงขั้นตัดสินได้ทีเดียวว่าจะตายดีหรือตายไม่ดีไปดีหรือไปร้าย วิธีเตรียมก็อาจง่ายจนนึกไม่ถึงว่าจะได้ผลจริงๆขอเพียงระหว่างมีชีวิต คิดบ่อยๆว่า ถ้าต้องตายตอนนี้คุณมีความสบายใจไปตายไหม นิมิตทางใจจะบอกตัวคุณเองว่าถ้าจิตปลอดโปร่งสว่างไม่ห่วงข้างหลัง ไม่แม้แต่หวังข้างหน้า ก็มีอะไรดีๆรออยู่แน่ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะเห็นจากรูปพรรณสันฐานดีๆของจิตณบัดนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นตรงกันข้ามถ้าไม่สบายใจมีเรื่องยุ่งๆเต็มหัวหรือคล้ายมีหนามแหลมๆระคายอยู่เต็มอกรกรุงรังมืดมนห่วงหน้าพะวงหลังกังวลไปข้างหน้าอันนี้คงมีอะไรแย่ๆรออยู่มากกว่าอย่างอื่นต้องหนาวกันจริงๆแล้วเพราะเห็นจากสภาพอัปลักษณ์ของจิตณบัดนั้นชัดเจนสำรวจเข้ามาบ่อยๆเห็นนิมิตของจิตใจตัวเองบ่อยๆว่าโปร่งโล่งหรือรกทึบสงบหรือฟุ้งซ่าน สุขสว่างหรือหม่นมืดแล้วจิตจะเริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆฝึกเลือกทางไปดี ให้ตัวเองตั้งแต่ยังเหลือเวลาเตรียมตัวอีกนานๆไม่มัวหลงเขลา ยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับตัวเองคิดมากเกี่ยวกับตนเองจริงจังกับตัวเองทั้งที่ในวาระสุดท้ายอย่างไรก็เอาตัวเองไม่รอดจนวันยังค่ำ อาการคิดเองเออเองเกิดขึ้นได้กับทุกคน เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สามารถเชื่ออะไรเพี้ยนๆได้โดยไม่ต้องมีหลักฐาน ซึ่งจะเพี้ยนขนาดไหนก็สุดแท้แต่ว่าอาการคิดเองเออเองจะหนักขนาดไหน ที่จัดว่าเป็นคนปกติเมื่อเกิดอาการคิดเองเออเองนั้นจะรู้ตัวทันทีหรือในเวลาไม่ช้าว่านั่นเป็นอาการด่วนคิดด่วนสรุป ต้องรอดูก่อนว่าหลักฐานเป็นอย่างไร สมมุติสมผลแค่ไหน อย่างเช่นซื้อหวยเพราะฝันว่าจะถูกหวยก็รอให้ตรวจลอตเตอรี่เสียก่อนแล้วค่อยกระโตกกระตากเมื่อถูกจริงๆค่อยลิงโลด เมื่อผิดไปก็ยอมรับว่าฝันไปทั้งเพ ไม่ใช่ทึกทักว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ปักใจยึดอยู่อย่างนั้น พล่ามพูดโฆษณาให้เขาได้ฟังทั้งหมู่บ้านไม่เลิก แต่ถ้าจัดว่าเป็นคนเกือบผิดปกติ เมื่อเกิดอาการคิดเองเออเองแล้วจะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองนั้นด่วนคิดด่วนสรุป ทว่าก็ยังสองจิตสองใจสับสนอยู่ว่าตัวเองคิดถูกแน่หรือไม่อย่างเช่น ใจนึกชอบใคร ก็จะสังเกตหรือว่าจับจุดเล็กจุดน้อย เพื่อสนับสนุนว่าเขาชอบตนเช่นกัน แต่ก็ไม่กล้าถามให้รู้เรื่องราวต่างๆตรงๆ เพราะลึกๆหวั่นอยู่ว่าอาจไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ ส่วนที่จัดว่าเป็นคนผิดปกติเต็มๆเมื่อเกิดอาการคิดเองเออเองขึ้นมาจะไม่ยอมรับเลยว่าตัวเองด่วนคิดด่วนสรุป ยังดึงดันจะเอาความเชื่อของตนเป็นใหญ่ไม่สนใจหลักฐาน ต่อให้ใครหาหลักฐานมายืนยันว่าคิดผิด ก็ไม่ยอมจำนนอยู่ดียังคงเดินหน้ายืนกรานตามอุปทานของตนไม่เลิกลา อย่างเช่นคิดว่าตัวเองมีบุญมากกว่าใครสำคัญกว่าใครตนคู่ควรกับชะตาหรูๆเท่านั้น ใครทำไม่ดีกับตนเป็นบาป แต่ตนทำไม่ดีกับใครไม่เป็นไร สิ่งที่ตนตัดสินใจฉลาดที่สุด สิ่งที่ตนเชื่อ มีแต่ถูกกับถูกเท่านั้น เหตุผลที่กลั่นออกมาจากสมองทั้งหมดก็เพื่อยืนยันความเชื่อไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ความเชื่อใดๆทั้งสิ้น คนประเภทผิดปกติเต็มๆนี้จะเป็นอันตรายต่อสังคมเพราะคนเหล่านั้น สะกดจิตตัวเองให้คิดว่าเป็นร่างทรงของเทพเจ้าได้ กล้าที่จะกักขังหน่วงเหนี่ยวคนที่ตัวเองแอบหลงรักได้ พอไม่ชอบใครก็รู้สึกว่าเป็นความชอบธรรมที่จะกำจัดทิ้งได้ ถ้าแน่ใจว่าหรืออาจจะเกือบผิดปกติ คราวหน้าเมื่ออยากด่วนสรุปอยากทึกทักอะไรเพี้ยนๆขอให้สังเกตดูว่า ตราบที่ยังคิดเองเออเองตราบนั้นจะยังปรากฏนิมิตภาพอะไรบางอย่างที่ไม่มีอยู่ในโลกของความเป็นจริง หรือยังไม่เกิดขึ้นจริง นิมิตภาพนั้นมีผลขับดันให้นึกอยากพูดอะไรออกมาเป็นตุเป็นตะ หรือพล่านคิดเป็นเรื่องเป็นราวประดุจนิมิตนั้น อาบมนมายาสะกดให้พล่ามเพ้อหลุดจากขั้วความคิดเป็นเหตุเป็นผลปักแนวไปในความเชื่อผิดๆเต็มประตู ความเชื่อผิดๆเรียกว่าอุปาทาน อุปาทานคืออาการที่จิตยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดหมายความว่า ยึดน้อยอุปาทานน้อยอันตรายน้อยแต่ถ้ายึดมากอุปาทานมากก็อันตรายมาก อุปาทานเป็นสิ่งที่พอกพูนได้ลดทอนได้อย่างเช่น ผู้ที่ใช้เหตุผลแบบเป็นวิทยาศาสตร์ จะสามารถทำอุปาทานให้เจือจางลง แต่ถ้าถึงขั้นบูชาวิทยาศาสตร์เป็นสรณะก็มีสิทธิ์เกิดอุปาทานชนิดใหม่ขึ้นมาอีก กล่าวคืออะไรอะไรต้องพิสูจน์ได้ต้องจับต้องได้ด้วยหูตาหรือเนื้อตัวเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ วิทยาศาสตร์จึงไม่อาจลดอันตรายอันเกิดจากความสำคัญผิด บางประการเช่น กรรมทำแล้วก็แล้วไป ไม่มีผลข้างหน้าเป็นต้น เพราะเรื่องของวิบากกรรม เอามาพิสูจน์จับต้องกันด้วยมือไม่ได้ใช้วิธีการเป็นรูปธรรมตามขนบของวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แม้นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากรู้หมดในสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญ และทดลองอยู่ทุกวันแต่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองคิดประดิษฐ์หรือการใช้สิ่งมีชีวิตสังเวยการทดลอง ให้ผลเป็นความกระด้างทางใจในปัจจุบันอย่างไร รวมทั้งจะให้ผลเป็นความทุกข์แค่ไหนในอนาคต ทว่าก็ทึกทักกันมานานแสนนานว่าไม่เป็นไร วิธีที่จะลดทอนอุปาทานได้อย่างแท้จริง จำเป็นต้องอาศัยเครื่องชี้วัดที่เห็นได้ด้วยตา จับต้องได้ด้วยมือ รวมทั้งรู้สึกได้ด้วยใจว่าใช่แล้วถูกแล้วดีแล้ว มีความชอบธรรมตรงตามสามัญสำนึกแบบมนุษย์คนหนึ่งแล้ว ยกตัวอย่างเช่น จะสำคัญมั่นหมายว่าตัวเองยิ่งใหญ่เหมือนยักษ์หรือสว่างแจ้งเหมือนเทวดาจุติลงมาเกิดก็ตาม จริงหรือไม่จริงก็ขอให้ยกไว้ก่อน แต่สิ่งที่ยกเว้นไม่ได้คือ ดูผลกระทบที่สังคมจะได้รับจากความเชื่อนั้น มีแนวโน้มไปในทางดีหรือว่าทางร้าย คนบางคนเชื่อว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วไม่ทำอะไรมากไปกว่าเดิม เบ่งไปวันๆข่มขู่ผู้คนให้ยำเกรงแบบไม่ต้องมีเหตุผลสมควร อันนี้ชัดเจนว่าเป็นความเชื่อที่ให้โทษ เพราะเชื่ออยู่เงียบๆคนเดียวไม่พอยังลากคนอื่นมาพลอยเดือดร้อนกับความเชื่อของตัวเองอีกด้วย ถ้าเทวดามีจริง ก็ย่อมบังเกิดขึ้นด้วยมหากุศลกรรมที่เคยเกื้อกูลมหาชนไฉนจึงลงมาเดินดินอวดเบ่งอยากข่มเหงรังแกใครเช่นนี้เล่า คนบางคนเชื่อว่าเป็นนั่นเป็นนี่แล้วเร่งทำความดีอนุเคราะห์ผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลายแบบไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยยาก อย่างนี้เป็นความเชื่อที่เป็นคุณชนิดไม่ต้องสงสัยเพราะไม่เก็บความเชื่อไว้ ยังกระจายความเชื่อออกมาเป็นผลงานจับต้องได้ด้วยจะเคยเป็นเทวดามาหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าถ้าเทวดามีจริงก็น่าจะต้องเกิดขึ้นมาจากกรรมในการให้ทานรักษาศีลเป็นแน่ถึงหากแม้ว่าจะเชื่อผิดคิดว่าเคยเป็นเทวดาทั้งที่ไม่เคยเป็น แต่ความเป็นจริงในอนาคตก็คือ จะต้องได้เป็นแน่นอน ใครจะกล้าสงสัยได้ เขากลับจะพากันเชื่อทั้งที่ไม่พูดประกาศสักคำด้วยซ้ำไป เมื่อเห็นแน่แก่ใจว่าความเชื่อของคุณไม่เป็นภัยกับใคร จะเห็นนิมิตฝ้าหมอกที่บางเบาหรือไม่มีฝ้าหมอกบดบังความจริงตรงหน้าอยู่เลย ตรงกันข้ามกับความเชื่อที่เป็นภัยกับคนอื่นเราจะรู้สึกถึงนิมิตกำแพงหินที่หนาแน่น บดบังความจริงตรงหน้าอยู่อย่างยากจะทำลาย แม้รู้ทั้งรู้อยู่ในส่วนลึก ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรจริงอะไรเท็จก็ตามเราจะทราบด้วยว่าการเป็นผู้มีอุปาทานเบาบางหรือมีอุปทานอันไม่เป็นภัยกับคนอื่น คือการเป็นผู้มีสิทธิ์ทำลายอุปาทานขั้นละเอียดที่ห่อหุ้มจิตได้ อุปทานขั้นละเอียดก็เช่น ยึดในสิ่งไม่เที่ยงไว้ด้วยความอยากให้มันเที่ยง ยึดในสิ่งไม่อาจทนอยู่เป็นตัวตนด้วยความอยากให้มันคงทนเป็นตัวตนเดิมไม่เลิกแล้วคุณจะทราบได้ด้วยจิตใจในที่สุด ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ